สบายดีทุกคน มื้อนี้สาววิพามากินสปาเกตตี้กับผัดร้อนเนาะ มาเด้อกินนำกันแซ่บๆเลยมื้อนี้นะ เอาคำใหญ่ๆเลยเนาะ ผัดสปาเกตตี้ แซ่บ หวานๆ มาเด้อทุกคนกินนำกัน แซ่บ คำใหญ่ๆ เส้นหมี่เหนียวๆ เหนียวติดคอ แซ่บ หวานจ๊วยๆ แซ่บแฮงพี่น้อง หมดแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาววิแด่ ขอบใจเด้อ บ๊ายบาย.